ไฟไหม้
อืม
ไฟไหม้ศาลาวัดคลองวัดไร่กุฏิสิบหลังเลยนะ ไหม้กุฏิสิบหลังนะพี่ต้นนะคะสักช่วงเวลาประมาณ
อืม
สามนาฬิกาห้านาทีนะคะ
ค่ะ
วันนี้แหละ สามสิบ มิถุนายน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ เทศบาลตำบลบางระกำเมืองใหม่ ได้รับแจ้งบอกว่าเกิดเหตุไฟไหม้ศาลาวัดคลองวัดไร่ หมู่สี่ ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เจ้าหน้าที่ถึงที่เกิดเหตุค่ะ ไฟไหม้ศาลาไปแล้วทั้งหลังนะ เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำควบคุมเพลิงไว้ในวงจำกัดไม่ให้ลามไปศาลาอื่น
อืม ค่ะ
แล้วก็เพลิงสงบลงค่ะ
อืม
ขณะที่เจ้าหน้าที่นะคะกำลังดับกลุ่มควันที่ยังหลงเหลือ ตรวจสอบเบื้องต้น มีผู้บาดเจ็บเป็นพระภิกษุหนึ่งรูป ทราบชื่อพระวุฒิพงษ์ตโม อายุประมาณ ห้าสิบแปด ปี ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟลวกแขนและลำตัว
อืม
นำส่งโรงพยาบาลบางระกำค่ะ
ค่ะ
ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน จะเข้าดำเนินการตรวจสอบถึงสาเหตุต่อไปนะคะ
อืม
แล้วจากการตรวจสอบเบื้องต้นศาลาการประเรียนไม้หลังใหญ่และกุฏิพระสิบหลังเนี่ยเสียหายทั้งหมด มูลค่าเสียหาย
ค่ะ
ร่วมสิบล้านบาท ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ซึ่งคาดว่าอาจจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร แล้วต่อเนื่องมาบรรยากาศเช้านี้พระสงฆ์ที่ถูกไฟไหม้นะคะ
อืม
ก็มาช่วยกัน อืม พร้อมกับชาวบ้านหมู่สี่และหมู่สิบหก
ค่ะ
มาช่วยกันทำกับข้าวบริจาคเงินทองสิ่งของน้ำดื่มช่วยเหลือวัด
อา
แล้วก็มีประชาชนมีภาคเอกชนภาครัฐที่ทราบข่าวเนี่ย
อืม
ต่างร่วมเดินทางนะ นำน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภค
ค่ะ
รวมถึงเงินสดมาบริจาคที่วัดคลองวัดไร่จำนวนมากด้วย
ค่ะ
นะคะ ทางด้านพระครูไพโรจน์สุนทรกิจ เจ้าอาวาสวัดคลองวัดไร่ก็เปิดเผยบอกว่าไฟเนี่ยลุกไหม้เวลาประมาณตีสามของวันนี้ สามสิบ มิถุนายนนะคะ ต้นเพลิงเนี่ยมาจากบริเวณห้องครัวที่อยู่ติดกับศาลาการประเรียนนะคะ ไฟได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากศาลาการประเรียนเนี่ยเป็นศาลาไม้ที่สร้างมานาน รวมถึงกุฏิพระที่สร้างด้วยไม้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ
อื ม
แล้วก็ติดกับศาลาการประเรียน
ค่ะ
ถูกไหม้เสียหายทั้งหมดด้วยเช่นกันนะคะ สาเหตุเนี่ยยังไม่แน่ชัด อาจจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร แล้วไฟเนี่ยได้ลุกไหม้นานประมาณ สองชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ ท่านพระครูบอกว่าไม่ทราบมูลค่าเสียหายที่แน่ชัดนะนะคะ ยังไม่ทราบมูลค่าความเสียหายที่แน่ชัด แต่จากการประเมินเบื้องต้นไม่น่าต่ำกว่า สิบ ล้านบาท เพราะว่าศาลาการประเรียนเนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนหลังคาใหม่เมื่อปีที่แล้ว มูลค่า ห้าแสนห้าหมื่น
อ๋อ
บาท
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ต่างๆของวัดที่เก็บไว้บนศาลาการประเรียน ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด รวมถึงทรัพย์สินของพระในกุฏิต่างๆ ที่ไม่สามารถนำออกมาได้ทันด้วย
ก็
นะคะ
เสียหาย อยู่ในกลองเพลิงนั่นแหละ
กุฏิ สิบ หลัง
สิบ หลังเลยนะคะ
นะคะ
นี่คือเบื้องต้นนะคะ ตัวเลขคร่าวๆคือ สิบ ล้านแต่ก็ต้องรอการประเมินอีกที
ค่ะ
เพราะคาดว่าอาจจะมากกว่านี้
ใช่ นะเดี๋ยวก็คงให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบนะคะ
นะคะ
แล้วก็ดูแลกันต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าทาง เอ่อ ญาติโยมต่างๆก็เนี่ยแหละมาช่วยเหลือกันในเบื้องต้นด้วยเช่นเดียวกันนะนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะทั้งกำลังแรง กำลังทรัพย์ต่าง ๆ นะคะที่มีก็มาช่วยเหลือกัน
ค่ะ นะ